ล่าสุดมีการขู่ว่าจะทำการบุกไปวังสหประทุมนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองม็อบเหล่านี้จะหายเป็นเวลาชั่วคราวนะครับม็อบเหล่านี้จะกลับมาอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมในระหว่างนี้ถึงแม้ว่าแกนนำจะติดคุกติดตารางถ้าปล่อยออกมาอีกหรือมีการเปลี่ยนแกนนำนะครับแน่นอนม็อบจะกลับมาอีกรอบเพราะในช่วงนั้นจะเป็นจุดแตกหักที่สำคัญเนื่องจากจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจผู้บงการเหตุการณ์จะต้องสั่งการให้ก่อเหตุทั้งในสภาผู้แทนราษฎรและนอกสภาผู้แทนราษฎรและที่สำคัญที่น่าจับตามองคือการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงแน่นอนฮะเป็นกลุ่มคนของพรรคการเมืองฝั่งเสื้อแดงคราวนี้ก็จะมีการเคลื่อนไหวพร้อมๆกันเพื่อกดดันให้พลเอกประยุทธ์ลาออกและ นำลูกของทักษิณมาเป็นนายกรัฐ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คือไอ้ม็อบ3นิ้วมันหายไปไหนหายไปตั้งนานหายไปหลายเดือนมันเกิดอะไรขึ้นนะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน ปรากฏว่านะครับล่าสุดนะครับเกิดเหตุม็อบ3นิ้วถล่มนิวมทนะมธรรมศาสตร์นะล่อลวงกระทำชำเราเหยื่อชิงออกหัวหน้าพรรคโดมปฏิวัติ นะครับม็อบเยาวชนนะฮะระส่ำหนักนะสื่อโซเชียลมีเดียมีการแห่ติดแฮชแท็กแฉนิวมทหัวหน้าพรรคโดมปฏิวัติ ล่อลวงนะครับและกดดันกระทำชำเราเหยื่อสาวอ้างเหตุผลสารพัดเพื่อไม่สวมใส่ถุงยางอนามัยด้านรุ้งปนัสยาโพสต์ประจานขณะที่เจ้าตัวลาออกจากสมาชิกเป็นที่เรียบร้อย นะฮะรายงานจาก The Manager นะครับรายงานว่าโลกเดือดในโซเชียลมีเดียของม็อบ3นิ้วระหว่างนี้มีการติดแฮชแท็กแข นิวมท หลังเปิดเผยข้อมูลนิวนะครับหัวหน้าพรรคโดมปฏิวัติซึ่งเป็นแกนนำหลักกลุ่ม แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับก่อเหตุล่อลวงกระทำชำเราหญิงสาวโดยไม่มีการสวมใส่ถุงยางอนามัยป้องกัน นะครับซึ่งใน Twitter มีการแฉอย่างดุเดือดมีการล่อลวงใช้ตำแหน่งในพรรคโดมปฏิวัติบีบบังคับและกดดันให้เหยื่อสาวสมยอมนอนหลับนอนด้วยโดยอ้างเหตุไม่สวมใส่ถุงยางอนามัยทำนองว่าแพ้ถุงยางหรือถุงยางไม่มีไซส์ที่ต้องการ นะครับก็ปรากฏว่ารวมกระทั่งร่วมดักนอนกับเหยื่อสาวกลับทิ้งให้ฝ่ายหญิงเกิดความเครียดเนื่องจากถูกล่อลวงและก็ไม่ได้สวมใส่ถุงยางอนามัยป้องกันโดยเหยื่อรายนี้ไม่ใช่คนเดียวที่ถูกก่อเหตุลักษณะดังกล่าวก็รุ้งปนัสยาแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมอดีต หัวหน้า พรรคโดมปฏิวัติ คนที่3โพสต์ Facebook นะครับบอกว่าสวัสดีค่ะจากกรณีที่แฉนิวมท รุ้งและเพื่อนๆแนวร่วมมทได้ทราบเรื่องดังกล่าวแล้วและเบื้องต้น ได้ทราบข้อเท็จจริงที่เป็นไปตามที่ปรากฏเรารู้สึกโกรธนะครับแล้วก็เสียใจผิดหวังเพื่อนของเราเองไปกระทำความผิดทางเพศกับผู้เสียหาย รุ้งและเพื่อนๆแนวร่วมมธรรมศาสตร์ขออภัยต่อผู้เสียหาย ต่อสังคมที่เกิดขึ้นเช่นนี้โดยสมาชิกของกลุ่มเราเองเราขอ ยืนหยัดเคียงข้างผู้เสียหายนะครับและพร้อมที่จะสนับสนุนทั้งในเรื่องของกระบวนการวินัยทางการนักศึกษาหรือทางกฎหมายแก่ผู้เสียหายหากต้องการรวมถึงเยียวยาจิตใจหรือทางอื่นๆที่พวกเราสามารถจะ ทำได้ รุ้งและเพื่อนๆแนวร่วมธรรมศาสตร์การชุมนุมรู้สึกเสียใจ อย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและนิวได้ยุติบทบาทในกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะเขาบอกว่าเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เพื่อนเราจะได้รับผิดชอบการกระทำของตนเองเรียนรู้ให้เข้าใจถึงประเด็นทางเพศเพื่อให้ไม่เกิดเหตุการณ์นี้อีกนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็พรรคโดมปฏิวัติมีการแถลงการเรื่องดังกล่าว คณะกรรมการบริหารพรรคนะเบื้องต้นผู้ก่อเหตุได้ทำหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิก นะครับส่งผลให้ขาดจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคโดมปฏิวัติและสมาชิกสภานักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทันทีผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งแรกที่กลุ่มม็อบเยาวชนเข้าไปพัวพันข้อกล่าวหาเกี่ยวกับความผิดทางเพศทั้งการล่อลวงเหยื่อสาวและการข่มขืนแฟนสาวซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ นะครับเกิดอะไรขึ้นอีกม็อบก็แฉกันไปแฉกันมาเรื่องเงินบริจาคนะครับปัจจุบันนะฮะแกนนำ ปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็น เพนกวินอานนท์ติดคุกมากกว่า6เดือนแล้วนะครับส่วนเพนกวินนั้นเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาด เป็นที่เรียบร้อยจากกรณีเกี่ยวข้องกับการละเมิดอำนาจศาล นะถูกจำคุกไปแล้วจะมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วก็คงจะลำบากส่วนที่เหลืออานนท์ยังคงเป็นทนายอยู่นะครับติดคุกมา6เดือนแล้ว นะครับกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าปล่อยเพื่อเราตอนนี้ก็ค่อยๆทยอยหายไปหายไปหายไป นะครับแล้วก็ความชอบธรรมก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง นะครับตอนนี้การเคลื่อนไหวที่บอกว่าจะไม่ทำการประกันตัวนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามประกันตัวหลายต่อหลายครั้งแต่ศาลไม่ให้การประกันตัวในระยะหลังก่อนหน้านี้ก็จับมีอีกก็ปล่อยอีกจับอีกปล่อยอีกจับอีกปล่อยอีก นะครับจนกระทั่ง มี2คนนะเบนจากับรุ้งนะได้รับการประกันตัวมาอ้าง บอกว่าจะกลับมาเรียนหนังสือ นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฮะก็สถานการณ์การเมืองก็เริ่มเปลี่ยนแปลงม็อบ3นิ้วก็เริ่มหายไปแต่ประเด็นมันจะหายไปอีกยาวหรือไม่ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับม็อบเหล่านี้จะกลับมาโดยมีการเปลี่ยนแปลงแกนนำแต่จะเข้มแข็งเหมือนเดิมไหมไม่เข้มแข็งเหมือนเดิมแหละ นะครับเพราะแกนนำติดคุกติดตารางความชอบธรรมน้อยลงน้อยลงน้อยลงเพราะหลักจะปล่อยสาวผู้บงการตอนนี้ผู้บงการต่างๆยังคงอยู่นอกคุกนะครับไกลมีพฤติกรรมดีนะครับก็ได้รับการปล่อยตัวออกมานะครับเช่นรุ้งเช่นเบญจาพอได้รับการปล่อยตัวออกมาก็อ้างว่ามาเรียนหนังสือ นะครับทั้งสองคนก็ยอมนะที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาลที่จะไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์และไม่เคลื่อนไหวทางการเมืองที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองอีกนะเงื่อนไขเหล่านี้ก็เลยทำให้รับการประกันตัวส่วนที่เหลือ นะครับโดนจับปล่อยจับปล่อยจับปล่อยไม่ว่าจะเป็นเพนกวินไม่ว่าจะเป็นอานนท์หลายต่อหลายครั้งนะครับที่มีการเคลื่อนไหวลักษณะดังกล่าวการเคลื่อนไหวลักษณะเช่นนี้มีหลักมาจากไหนมาจากหลักทฤษฎีเรดการ์ดนะครับซึ่งเคยใช้มาตั้งแต่สมัยเหตุการณ์ 14 ตุลานะฮะ16 และ 10 และ 6 ตุลา 19 ก็ใช้หลักนี้มาแต่ไอ้หลักลักษณะดังกล่าวถูกเอามาใช้ ในปี 2552 นะครับในขณะที่เสื้อแดงเฟื่องฟูจนเป็นที่มาของการจราจรกลางกรุงเทพมหานครและอีกครั้งหลักนี้เอามาใช้ นะครับจนเป็นที่มาของการเผากรุงเทพมหานครและล่าสุดมีการขู่ว่าจะทำการบุกไปวังสหประทุมนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองม็อบเหล่านี้จะหายเป็นเวลาชั่วคราวนะครับม็อบเหล่านี้จะกลับมาอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมในระหว่างนี้ถึงแม้ว่าแกนนำจะติดคุกติดตารางถ้าปล่อยออกมาอีกหรือมีการเปลี่ยนแกนนำนะครับแน่นอนม็อบจะกลับมาอีกรอบเพราะในช่วงนั้นจะเป็นจุดแตกหักที่สำคัญเนื่องจากจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจผู้บงการเหตุการณ์จะต้องสั่งการให้ก่อเหตุทั้งในสภาผู้แทนราษฎรและนอกสภาผู้แทนราษฎรและที่สำคัญที่น่าจับตามองคือการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงแน่นอนฮะเป็นกลุ่มคนของพรรคการเมืองฝั่งเสื้อแดงคราวนี้ก็จะมีการเคลื่อนไหวพร้อมๆกันเพื่อกดดันให้พลเอกประยุทธ์ลาออกและ นำลูกของทักษิณมาเป็นนายกรัฐมนตรี ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน